ส่วนของด้านข้างนะคะ เราจะให้ลูกค้าพาไปให้ลูกค้าพาไปพี่อ้อมพาไปชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้อีกแล้วนะคะวันนี้มาพบกับจันนะคะ
อ้อค่ะ
วันนี้เรามีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะคะ ลูกค้าเป็นรถเล็กๆกระทัดรัดนะคะ ขวัญใจคนเมืองหาที่จอดง่าย
จ้ะ ใช
จอดสะดวกสบายนะคะคันนี้เป็นเจ้านะคะ
่
NISSAN MARCH หนึ่งจุดสอง อี เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ เล็กๆกระทัดรัดขวัญใจคนเมืองจริงๆนะคะพี่อ้อคันนี้เดี๋ยวเราจะให้พี่อ้อนะคะ พาลูกค้าไปชมด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยค่ะ
ค่ะสำหรับด้านหน้ารถนะคะลูกค้าเริ่มต้นกันที่หลอดไฟหน้าฮาโลเจนเดิมโรงงานค่ะลูกค้ามาพร้อมกับไฟ daylight นะคะสามเหลี่ยมนะคะก็สวยๆฉีกๆแนวเลยค่ะลูกค้าคันนี้นะคะฝากระโปรงหน้ากันชนหน้านะคะเดิมแท้โรงงานไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนค่ะเดี๋ยวในส่วนของห้องเครื่องนะคะให้น้องจันพาไปชมกันดีกว่าค่ะไปค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราพาลูกค้ามาชมห้องเครื่องคันนี้กันต่อเลยนะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะเป็นเครื่องสามสูบนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะลูกค้าเครื่องยนต์เดิมโรงงานไม่มีน้ำมันหยดเยิ้มนะคะคันนี้คานหน้านะคะ เดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับนะคะลูกค้าด้านข้างนะคะเม็ดอาร์คนะคะแผ่นเพจทุกอย่างอยู่ครบนะคะสติกเกอร์มอกอยู่ครบเลยคันนี้นะคะคันนี้ฝากระโปรงเดิมโรงงานเลยนะคะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีการชนหน้าชนข้างชนหลังมาแน่นอนเราคัดสภาพมาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ก็จริงเป็น Ecocar ขนาดเล็กแต่ว่าใช้งานคุ้มค่าแน่นอนค่ะลูกค้าจะใช้ในชีวิตประจำวันขับไปเรียนไปตลาดไปเที่ยวออกต่างจังหวัดคันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะใช้งานได้จริงนะคะคันนี้ในส่วนของด้านข้างนะคะเราจะให้ลูกค้าพาไปให้ลูกค้าพาไปพี่อ้อมพาไปชม ในส่วนของด้านข้างนะคะเราจะให้พี่อ้อพาลูกค้าไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะในส่วนของด้านข้างรถคันนี้นะคะลูกค้าเริ่มต้นกันล้อแม็กนะคะล้อแม็กเป็นล้อแม็กเวลขอบสิบห้าค่ะมาพร้อมกับยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยค่ะลูกค้าใช้งานได้ระยะยาวเลยในส่วนของสีรถด้านข้างตัวนี้นะคะลูกค้าเป็นสีดำเดิมโรงงานนะคะสีเหมือนกันหมดทั้งคันค่ะลูกค้าเพราะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมค่ะลูกค้าเดี๋ยวในส่วนของด้านท้ายรถนะคะเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรกันบ้างไปค่ะค่ะในส่วนของด้านท้ายรถนะคะลูกค้าก็มีสปอยเลอร์หลังนะคะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังรถนะคะลูกค้าในส่วนของด้านล่างมีอะไรกันบ้างน้องจัน
คันนี้นะคะเริ่มมาที่ไฟท้ายเลยไฟท้ายไฟท้ายเดิมแท้โรงงานนะคะลูกค้ามีสติกเกอร์ NISSAN MARCH นะคะอยู่ครบโลโก้นิสสันเด่นชัดเป็นสีเงินนะคะคันนี้โดยรวมด้านท้ายนะคะก็คือสวยเลยสีเดิมทั้งคันนะคะลูกค้าเราเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าแล้วนะคะออกไปพร้อมใช้งานเลยนะคะเดี๋ยวเราจะพาลูกค้าไปดูห้องเก็บสัมภาระกันเลยดีกว่าค่ะว่าเล็กแต่กว้างแค่ไหน นี่นะคะ
นี่
ก็ไม่ได้กว้างมากนะเราเราพูดตามจริงเลยนะคะ แต่ว่าเก็บได้พอสมควรนะคะ กระเป๋าเดินทางสองใบที่เก็บได้สะดวกสบายเลยนะคะพี่อ้อ
จ้ะ
พื้นที่ก็พออพอเก็บได้นะคะ อุปกรณ์พวกยางอะไหล่ก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ลูกค้า
เป็นถาดรองด้านหลังนะคะพร้อม
อ่ามีถาดรองนี่ ฝุ่นอะไรเงี้ยพวกรองทงรองเท้าเราวางไว้แล้วก็เก็บไป
ใช่
เก็บฝุ่นไปทิ้งสะดวกสบายเลยนะคะ ยางอะไหล่เครื่องมือพร้อมคันนี้
เครื่องมือพร้อม ใช่
ยางอะไหล่ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะคะใหม่ๆเลยดอกยางนะ
แม่ลงแม่แรงอืม
ใช่ยังไม่มีการแกะใช้เลยนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ชอบปิกนิกแบบว่ามินิมอลมินิมอลที่เขาคุยกันเป็นภาษาวัยรุ่นนี่น้องจัน
รถ มินิมอล
เป็นไงวางแก้วจิบเบียร์
วางได้ อ่ะ
สบายสบายอ่ะ
พิงพิงไป
นี่มาจันชนเอออ่า
ชน อ่า ตอบโจทย์คันนี้
ตอบโจทย์ตอบโจทย์ไป
อ่าไปเดี๋ยวพาลูกค้าไป
ไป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  เดี๋ยวไปชมด้านในตัวรถกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างไปจ้า
ไปกันเลยค่ะค่ะมาชมห้องโดยสารกันต่อเลยนะคะลูกค้าคันนี้นะคะเริ่มกันที่คอนโซลหน้าก่อนเลยมีแอร์แบ็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะแอร์แบ็ก เอ บี เอส ใช้งานได้ปกติเลยนะคะเครื่องเล่นนะคะวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี มี เอ ยู เอ็กซ์ มาให้แล้วเรียบร้อยเกียร์เอ่อเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ขับขี่สะดวกสบายมากๆในเมืองนอกเมืองออกต่างจังหวัดก็ขับสะดวกสบายนะคะเพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้ขับขี่ง่ายมากๆเลยนะคะพวงมาลัยของเขานะคะเป็นพวงมาลัย power นะคะเบาแล้วก็ขับง่ายมากๆเลยนะคะ ในส่วนของเลขไมล์บอกเลขไมล์กันก่อนเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองรถปี สองพันสิบเก้า ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างประตูรถนะจะเป็นแบบ กระจกพับปรับไฟฟ้านะคะเซ็นทรัลล็อกมีมาให้ครบนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำตัดลายกราฟิกเล็กน้อยเพิ่มความสวยงามให้กับภายในนะคะในส่วนของด้านหลังเป็นยังไงบ้างคะพี่อ้อ
ในส่วนของด้านหลังนะคะลูกค้าก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะลูกค้าก็เหมาะสำหรับนั่งได้ถึงสามคนค่ะลูกค้าก็สบายๆเลยแต่ว่าถ้าตัวใหญ่หน่อยก็สองคนค่ะกำลังดีที่วางแก้วนะคะที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีให้ในส่วนตรงกลางรถนะคะลูกค้าก็ถือว่าคันนี้เป็นรถแบบขนาดเล็กเป็นแบบมินิมินิตอบโจทย์สำหรับวัยรุ่นหรือว่าคนที่เพิ่งกำลังหัดขับขี่รถนะคะลูกค้าคันนี้ตอบโจทย์ค่ะเดี๋ยวในส่วนของราคารถนะคะโปรโมชั่นเดี๋ยวไปสรุปกันด้านหน้ารถเลยค่ะไปค่ะค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้า NISSAN MARCH นะคะเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า เครื่อง หนึ่งจุดสอง อี ราคาขายเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าในส่วนของโปรโมชั่นทางร้านมีอะไรกันบ้างจ๊ะ
โปรโมชั่นของร้านนะคะเดือนนี้นะคะลูกค้าออกรถฟรีดาวนะคะฟรีทุกค่าใช้จ่ายฟรีค่าจัดค่าโอนด้วยนะคะพี่อ้อ
ค่ะ
ขับฟรีอีกเก้าสิบวันออกวันนี้พอดีทีกุมภาปีหน้าเลยนะคะ
จ้ะ ค่ะ
ออกไปใช้งานคุ้มมากๆเลยลูกค้าที่
จ้ะ
หารถจะออกกลับบ้านปีใหม่นะคะ
อือฮึ
คันนี้แนะนำเลยนะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ประหยัดน้ำมัน
อือฮึ
ผ่อนถูก รถสวยปีใหม่ โอ้โห ไม่มีอะไรที่ไม่น่าซื้อเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ของเรานะคะ รับประกันเครื่องและเกียร์นะคะ หก เดือน หมื่น กิโลนะคะลูกค้า ฟรี W Smart ช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้นานถึง หนึ่ง ปีเลยทีเดียวนะคะ รถคันนี้นะคะ
จ้า
เราคัดสภาพมาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อย สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ อยากให้ลูกค้าได้เข้ามาชมกันนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ จันกับพี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถเข้าใหม่ดีๆคันไหนมานำเสนอ ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ